สวัสดีค่ะทุกคน ใครกำลังจะขับรถขึ้นอีสาน หรือเล็งเส้นทางใหม่ๆอยู่ คลิปนี้จะมาขอรีวิวเส้นทาง M6 เพื่อเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆตัดสินใจก่อนเดินทาง ภายในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยว่า M6 เก็บเงินหรือยัง ถ้าเก็บจะต้องจ่ายเท่าไหร่ แล้วมันคุ้มค่าไหมกับการเลือกเส้นทางนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะหากถามว่า M6 คืออะไร ขอเล่าแบบง่ายๆเลย ก็คือมอเตอร์เวย์ M6 เป็นทางหลวงพิเศษที่เชื่อมจากบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปถึงจังหวัดนครราชสีมาระยะทางรวมทั้งเส้นประมาณ 196 กิโลเมตรค่ะ ข้อดีก็คือช่วยลดเวลาเดินทางไปอีสานให้ไวขึ้น ถนนโล่งขับสบายไม่ต้องผ่านเมือง เหมาะมากทั้งสายเที่ยวสายกลับบ้านหรือสายขับรถยาวๆ บอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่หลายคนนั้นรอคอยจริงๆค่ะ แล้วตอนนี้ M6 เก็บเงินแล้วหรือยัง อัปเดตกันแบบชัดๆนะคะ ในปี 2025 หรือ 2568 นี้ มอเตอร์เวย์ M6 ยังไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นลักษณะเปิดให้ทดลองขับในบางช่วง ซึ่งช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ยังให้ใช้บริการฟรีไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 นะคะส่วนการเก็บเงินจริงๆ จะเริ่มเก็บเมื่อไหร่ ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี 2569 นี้ล่ะค่ะ เมื่อด่านเก็บเงินและระบบทุกอย่างพร้อมใช้งานครบ ก็จะเริ่มเก็บค่าบริการค่ะ เพื่อความชัวร์หลังวันที่ 5 มกราคม 2569 ไปแล้ว ก่อนเพื่อนๆจะเดินทาง แนะนำว่าเช็คข่าวล่าสุดอีกที จะได้ไม่พลาดเรื่องค่าผ่านทางนะคะ ข้อถัดมาค่าผ่านทางประมาณเท่าไหร่ ถึงตอนนี้จะยังไม่มีการเก็บเงินจริง แต่เขามีโครงสร้างราคาคร่าวๆไว้แล้วนะคะ สำหรับรถยนต์ 4 ล้อเนี่ย ค่าแรกเข้า 10 บาทค่ะ คิดตามระยะทาง 1 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลเมตร ถ้าวิ่งยาวๆทั้งเส้น 196 กิโลเมตร รวมแล้วก็ประมาณไม่เกิน 240 บาทค่ะ ส่วนถ้าเป็นรถ 6 ล้อนะคะ ค่าผ่านทางสูงสุดก็ประมาณ 380 บาท มากกว่า 6 ล้อก็สูงสุดจะอยู่ที่ 550 บาทค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าราคานี้เป็นอัตราที่วางไว้ล่วงหน้า อาจจะมีการปรับได้ในอนาคตค่ะ หากถามว่าแล้วคุ้มไหมล่ะเส้นทางนี้ ส่วนตัวเราก่อนจะมารีวิวคลิปนี้นะคะ ก็ได้ไปใช้บริการจริงมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน เห็นว่าคุ้มค่าในเรื่องของเวลา ความสบายและความปลอดภัยค่ะ คือรถอะไม่ติดเท่ากับเส้นหลัก ขับยาวๆเพลินๆไม่ต้องเบรกบ่อยค่ะ ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวที่สนุกยิ่งขึ้นในภาคอีสานของเรา คือมันไม่ได้แบบแค่ลดชั่วโมงการเดินทางนะคะเพื่อนๆ แต่มันลดเรื่องความเหนื่อยล้าไปเยอะมากเลยทีเดียว ขับเพลินๆแป๊บเดียวก็ถึงโคราชแล้ว ทำให้เรามีเวลาให้กับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้มากขึ้นถนนก็คือดีงามค่ะ เรียบกริบ ขับนุ่มๆสบายๆ ช่องจราจรก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เลนเยอะ ไม่ต้องมาลุ้นแซงให้ใจคว่ำใจหายเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ วิวสวยมาก โดยเฉพาะช่วงที่ขับผ่านอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะ คือแบบกรี๊ดถ่ายรูปตรงไหนก็ปังปุริเย่ แต่ย้ำนะคะ อย่าจอดถ่ายรูปนะจ๊ะ ให้คนที่นั่งข้างคนขับช่วยชมวิวได้อย่างปลอดภัยจะดีกว่าเนาะณตอนนี้นะคะเป็นจังหวะที่ยังได้ใช้ฟรีอยู่ค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าคุ้มนะ ในอนาคตหากต้องเสียค่าบริการ 200 กว่าบาทสำหรับรถยนต์ เราก็มองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่ ถ้าจ่ายแล้วได้รับความสะดวกสบาย ไปถึงไวรถไม่ติดไม่ค่อยเจอรถใหญ่วิ่งมากนัก ถนนเรียบๆวิ่งยาวๆ 196 กิโลเมตรก็แฮปปี้จ้า สำหรับเคล็ดไม่ลับที่ทำให้เราขับรถยาวๆไกลๆได้แบบผ่อนคลาย สบายไม่เวียนหัว นั่นก็คือตัวช่วยน้ำหอมในรถยนต์นี่ล่ะค่ะ ที่นุ่มสะอาดไม่ฉุน ช่วยให้รถหอมสดชื่นตลอดการเดินทาง ตัวนี้เป็นแบบแขวนขนาด 10 มิล ใช้ได้ประมาณ 1-2 เดือน ที่ชอบก็คือไม่มีแอลกอฮอล์กลิ่นจะค่อยๆกระจาย ไม่แรงไม่แสบจมูก เราแปะลิงก์ไว้เผื่อเพื่อนๆสนใจในอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะคะ เผื่อว่าใครมีแผนเดินทางก็ไปตำกันได้ใส่ในรถไว้บรรยากาศจะได้สบายๆผ่อนคลายเลยจ้า เพื่อนๆคนไหนเคยขับเส้นทาง M6 แล้วคิดว่าคุ้มเหมือนเราหรือเปล่า มีทริคอะไรที่อยากจะแชร์ก็สามารถมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะคะ ยินดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ